สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับของ Canon รุ่น จี สองพัน นะครับ จี สองพัน จี หนึ่งพัน จี สามพัน นะครับเคลียร์เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ขั้นแรกเราก็เตรียมโปรแกรมที่เราจะเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าได้โปรแกรมจากทางร้านนะครับ ก็เลือกตัวมาจะเซฟตัวโฟลเดอร์ตรงนี้ให้นะครับ ลูกค้าได้ก็คือเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาก็จะมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกเป็นไฟล์โปรแกรม ส่วนไฟล์ที่ สอง เป็นไฟล์คีย์นะครับ เราก็แตกไฟล์ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวานะครับตัวนี้ถ้าเราจะให้ชัวร์นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้โปรแกรมหายให้เราปิดสแกนไวรัสก่อน อันนี้เดี๋ยวปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับ ไปที่ Setting ครับ แล้วก็เลือกตัว Security คือตัวนี้ ก็ไปที่ Defender ครับ อ่า Open Security นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็เลือก Manage Setting แล้วก็ปิดตัว Real Time ก่อนนะครับ อันนี้คือการปิดสแกนไวรัสก่อน เพื่อไม่ให้โปรแกรมหายนะครับ แต่ถ้าหายเราก็แค่แตกไฟล์ใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ปิดสแกนไวรัสแล้วก็แตกไฟล์ใหม่ ตอนนี้คือเราปิดแล้วนะครับ อันนี้เราก็แตกไฟล์ได้เลย คลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ extract here นะครับ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์โปรแกรม นี่ครับ เราต้องการเปิดตรงนี้ ส่วนไฟล์คีย์เราก็เปิดเหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็ extract here อ่า ก็จะมีไฟล์คีย์ขึ้นมานะครับ ที่เราต้องใช้คือโปรแกรมกับคีย์นะครับ ก็เปิดโปรแกรมก่อนนะครับ พอเราเปิดโปรแกรมนะครับ ก็จะได้ตัว ไอ ดี ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็ copy ไอ ดี ตรงนี้ไว้ คลิกขวาแล้วก็ copy ทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะเสร็จแล้วเราก็ไปที่โปรแกรม ไปที่โปรแกรมคีย์นะครับ ตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิก ตัวนี้เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ สมมุติตั้ง หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องใส่ให้ตรงตอนที่เราใส่นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ตัวโปรแกรมนะครับ เราจะตั้งค่าให้ถึงปีไหน สมมติว่า สองห้าหกเจ็ด ถ้าหมดก็สามารถตั้งได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัว Hardware ไอ ดี ก็คือเมื่อกี้นะครับ เรากดติ๊กข้างหน้าก่อน แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก paste ไฟล์ที่เรา Copy มาจากโปรแกรมนะครับ ก็คือ key ที่เรา copy ไว้ก่อนหน้านี้ เสร็จแล้ว generate นะครับ ก็จะได้คีย์ใหม่ออกมาคือตัวนี้ เราก็ copy คีย์ใหม่ทั้งหมดนี้ครับ copy ทั้งหมดนี้ คลิกขวาแล้วก็ copy นะแล้วก็ไปเปิดไฟล์เมื่อกี้นะครับ ไฟล์โปรแกรมตัวนี้นะครับ name คือที่เราตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เมื่อกี้ครับ อันนี้คือตามตามที่เราตั้งนะครับ ให้ให้ตรงกัน เสร็จแล้วคีย์ก็เมื่อกี้ที่เรา copy มาครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste อ่า ตรงนี้ครับ แล้วก็ register อ่า ก็จะได้ตัวโปรแกรมขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ สังเกตดูจะไม่มีตัว active นะครับ เพราะว่าเราต้องไปที่ printer ก่อน อ่ะ คราวนี้เราไปทำที่ printer นะครับ อ่ะอันนี้เราดูที่ปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์ของเรานะครับ เราก็เสียบปลั๊กปกติแต่ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ วิธีการเข้า safe mode คือกดปุ่ม stop ค้างก่อนนะครับกดปุ่มไว้ แล้วก็อีกมือหนึ่งครับ กดปุ่ม power ให้มีไฟสีเขียวติดนะครับ ทีนี้เราปล่อยปุ่ม stop แต่มือปุ่ม power ยังค้างอยู่ เรากดปุ่ม stop ห้าทีครับ แล้วปล่อยพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยพร้อมกันครับอ่ารอสักครู่นะครับ จะมีตัวไฟตัวนี้มันจะกระพริบให้มันติดค้างนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับให้ติดค้างนะฮะก็คือใช้งานได้อ่าตอนนี้รอนิดนึงครับ ไฟมันกำลังกระพริบอยู่อ่าให้ไฟติดค้าง ถ้าเข้า safe mode แล้วมี error นะครับ แสดงว่าต้องเครื่องต้องมีปัญหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซับหมึกเต็มนะครับ ให้เราไปแก้ตาม error นะครับ อันนี้ถ้าถ้าซับหมึกเต็มเราเข้า safe mode มันจะค้างอย่างนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้เราก็เอาเครื่องนะครับ ยู เอส บี ไปเสียบกับตัวโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็คือเสียบเข้าไป เสียบ อ่า เข้าไปปุ๊บ โปรแกรมมันจะ active ขึ้นมาเห็นไหมฮะ อ่า มันจะสามารถกดได้ เสร็จแล้วเราใส่กระดาษประมาณสักสองแผ่นนะครับ ใส่เข้าไป อ่า ตัวนี้เสียบกระดาษไว้ อ่า อันนี้ active แล้วเรา reset อยู่สามที่นะครับ ก็คือกดเซตอันแรกนะครับ ก็คือตัวนี้กดเซตหนึ่งทีนะครับ อ่า มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็โค้ดไปเลยครับตัวนี้ แล้วก็กดเซตตัวที่สองคือตัวนี้เนี่ยฮะ เซตแล้วก็กดโอเคฮะ เสร็จแล้วเรามาเคลียร์กด EPROM ข้างข้างบนเนี่ยฮะ แล้วกดโอเคครับ อ่า อันนี้เครื่องจะปริ้นออกมาหนึ่งแผ่น อ่า ตัวนี้ปริ้นออกมาหนึ่งแผ่น เป็นตัว EPROM ของตัวเครื่องนะอ่า อ่า นี่ เนี่ย อันนี้ก็จะบอกจำนวนแผ่นที่เราใช้งานไปนะครับ นะฮะจำนวนแผ่นของค่าของตัวเครื่อง เสร็จแล้วก็กดโอเค อ่า ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ที่ปรินเตอร์นะครับ เราจะใช้งานก็คือเราปิดก่อน แล้วเปิดใหม่นะฮะ ปิดแล้วเปิดใหม่ ย้ำนะครับ ต้องเข้า safe mode ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เข้าเนี่ย มันจะไม่สามารถเคลียร์ตรงนี้ได้ หลังจากที่เราปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับ อ่า เราปิดเปิดใหม่ อ่า ตรงนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ รอสักครู่ อ่า อ่า ตรงนี้โปรแกรมเราก็กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้เคลียร์ครั้งต่อไปได้นะครับ ถ้าไฟล์พวกนี้หายก็แตกออกมาใหม่นะครับ ทำลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เก็บไฟล์สองตัวนี้ไว้นะครับ ไฟล์โปรแกรมกับไฟล์คีย์ไว้นะครับ สามารถที่จะแตกออกมาใช้งานได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไฟ power ติดค้างเรียบร้อยนะครับ ก็ลองใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็คือไฟสีเขียวติดค้าง ไฟไม่มี error นะครับ ก็คือใช้งานได้เลย อ่า ลองทำดูนะครับ